ให้ทำสองเวลา ตื่นนอนตอนเช้า กับก่อนนอน สองเวลา ส่องอยู่หน้ากระจกเงา ในห้องน้ำนะคงไม่มีใครเห็นแล้วได้ยิน ทำสองเวลา นะก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนตอนเช้า เปล่งเสียงดังๆประกาศเจตจำนงดังๆแล้วก็สมองชี้ อ่าอ่าเป็นเขาเรียกไอเหมือนหนังอะไรหนังไอ Transformer เนาะเออ Transformer เราจะเปลี่ยนครับ บางคนเขาจะเอาคิดเราบ้านะมันไม่เป็นไรฮะทำให้เหอะ ทำแล้วมันรวยมันดีไหมทำแล้วมันรวยดีไหมเออเราจะไม่ใช้คำว่าจินตนาการ อันนี้จะไม่จินตนาเราจะใช้เรื่องของคำว่าคำพูด เอาหัวใจสั่งงานเอาอารมณ์สั่งงานเอาความคิดสั่งงานเราจะเป็นตัวควบคุมอารมณ์ควบคุมความคิดควบคุมทั้งจิตใจเราด้วย เราเป็นกัปตันเรายิ่งใหญ่ ความคิด อารมณ์จิตใจอยู่ภายใต้คำสั่งของเรา วันนี้เราจะสั่งทั้งความคิดอารมณ์จิตใจให้อยู่เป็น ให้รับใช้เราอ่ะ อ่าเราต้องอย่างนี้นะเราต้องสั่งกัน ความคิดอารมณ์จิตใจเปรียบเหมือนหางเสือ เราคือกัปตันเรือเราจะหันซ้ายหันขวาไปทางไหนจะสำเร็จจะร่ำรวยเราต้องเป็นผู้กำหนด อ่าตัวเราใหญ่กว่านะเอาต้องยึดอย่างนี้นะอ่านี่คือ mindset ใน mindset ของ หนังสือของ T. Harv Eker ปรมาจารย์เอาไปว่าวิธีคิด mindset เอาไปแบบนี้นะตั้งแต่วันนี้ไปจะเป็นเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นมาคุยกันนะเพื่อจะสร้างสรรค์สิ่งที่โลกภายนอกให้เห็น อ่า โลกภายในของฉัน สร้างสรรค์โลกภายนอก ฉันมีสมองกันแล้วเยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเธอคือปลายฝันคุณสุดยอดเยี่ยมสุดยอดอ่าอ่ะ อ่ะ เอานี้นะ เอาคำนี้ เดี๋ยวคืนนี้ก่อนนอน ไปส่องหน้ากระจก นั่นอย่างนี้เลย อย่างนี้เธอคือ โลกภายในของฉันสร้างสรรค์โลกภายนอก ฉันมีสมองเงินล้าน ต้องกระแทกแรงเลยเนี่ยต้องแรงๆให้สั่นสะเทือนแหละ ช่างเนี่ยสมองเงินล้าน ตบแรงๆโลกภายในของฉันสร้างสรรค์โลกภายนอกฉันมีสมองเงินล้านอย่างนี้เลยให้มันสั่นสะเทือน เอาอย่างนี้นะเอาว่าก่อนนอนแล้วก็ตื่นนอนเช้า เออ มันจะมีคนมาบอกโอ้ยมันบ้าหรือเปล่าไม่ต้องไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงไม่ต้องคิดเราทำอย่างนี้ไปเนาะเออนะ ตั้งแต่พรุ่งนี้ผมจะให้โปรแกรมไปทั้งหมดสิบเจ็ดบท โปรแกรมมีทั้งหมดสิบเจ็ดโปรแกรม ก็เหมือนโปรแกรมปฏิบัติการ โอ เอส Operation System นั่นแหละ ก็เหมือนเปรียบเหมือนอ่า เอ่อวันนี้เป็นโปรแกรม โอ เอส เนาะโปรแกรมปฏิบัติการตั้งแต่พรุ่งนี้ไปสิบเจ็ดโปรแกรมจะเป็นโปรแกรมย่อย เปรียบเหมือนโปรแกรม Excel โปรแกรม Word โปรแกรมอ่าอะไรอ่ะ อ่า PowerPoint โปรแกรม Microsoft Office โปรแกรมอ่า AutoCAD โปรแกรมเยอะแยะหมดเลย สิบเจ็ดโปรแกรมย่อย อ่าเอาไปใส่แทนในสมองแทน นะพรุ่งนี้ตอนพรุ่งนี้ไปนะจะเป็นโปรแกรมใหม่ที่เอาไปใส่แทนไอ้ของเก่าๆเราเอาของเก่าเราออกแล้วใส่นี่ใหม่ นะตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปสิบเจ็ดโปรแกรมผมจะมอบให้ทางเลยดีไหมอ่านะ อ้าวโปรแกรม เอาโปรแกรมกันนะ อ่า โปรแกรม ตั้งแต่พรุ่งนี้สิบเจ็ดโปรแกรม จะนำไปสู่ความคิดของพวกท่าน แล้วความคิดของท่านจะนำไปสู่ถึงความรู้สึกของท่าน ความรู้สึกของท่านจะนำไปสู่ถึงการกระทำการกระทำของท่านจะนำไปสู่ถึงผลลัพธ์ ผลลัพธ์นั่นคือความสำเร็จ ความร่ำรวย มันมีรากเหง้ามาจากโปรแกรมที่จะให้ท่านพรุ่งนี้สิบเจ็ดข้อ โปรแกรมจะส่งไปถึงถึงความ คิดของท่าน ความคิดของท่านก็จะส่งถึงความรู้สึกของท่าน ความรู้สึกของท่านจะส่งถึงการกระทำของท่าน การกระทำของท่านจะส่งถึงผลลัพธ์ นี่คือกระบวนการของ T. Harv Eker ในการสร้างความสำเร็จความสำเร็จเป็นกระบวนการแบบนี้ เราจะไม่ใช้เรื่องของการจินตนาการ เออมันจะต่างกับ ของอาจารย์หลายๆท่านเนาะไม่เหมือนกันนะเอาวันนี้เรามาเรียนของอาจารย์ T. Harv Eker กันเนาะ ของอาจารย์ท่านอื่นที่เกิดเรื่องจินตนาการนี้เอาวางไว้ก่อน วันนี้มาเรียนเรื่องแบบนี้ก่อนเป็นกระบวนการนี้ก่อน อืมนะ นะ นะเป็นกระบวนการนี้เนาะ โปรแกรมนำมาสู่ถึงความคิดความคิดนำมาสู่ถึงความรู้สึกความรู้สึกถึงการกระทำการทำส่งถึงผลลัพธ์ นั่นคือตัวตนของเราเป็นบุคลิกภาพของเราจะเกิดขึ้นตรงนั้นแหละ เราจะสร้างเราจะใส่โปรแกรมเราใหม่นะพรุ่งนี้จะรับโปรแกรมสิบเจ็ดโปรแกรมตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปดีไหม